ในช่วงสงกรานต์นี่การสาดน้ำใส่กันก็มีหลากหลายนะครับ บางคนก็ไปสาดกันตามถนนหนทาง
ค่ะ
เอาน้ำใส่ถังบรรจุบรรจุใส่กระบะไปแล้วก็ไปสาด บางคนก็ดักรอหน้าบ้านเลย คอยสาดใส่รถที่สัญจรผ่านไปผ่านมา แต่มีการออกมาเตือนแล้วครับว่าการสาดน้ำสงกรานต์ใส่คนอื่นโดยที่เจ้าตัวเนี่ยเขาไม่อยากจะเล่นด้วยเนี่ยแล้วเขาสามารถไปฟ้องร้องมีความผิดตามกฎหมายนะครับ มีการเปิดเผยเรื่องนี้มาเนี่ยครับโพสต์แบบนี้จากทางเพจของทนายรัชพลสิริสาคร โพสต์ข้อความอย่างนี้ครับแกล้งสาดน้ำใส่คนอื่นที่ไม่เล่นสงกรานต์เสี่ยงติดคุกนะครับก็เลยกดเข้าไปดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งมีรายละเอียดบอกว่าเออเราต้องดูนะครับระมัดระวังคนที่จะเล่นสงกรานต์เนี่ย คนที่เราจะสาดน้ำใส่เขาเนี่ยเขาเล่นด้วยหรือเปล่าเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอยู่ๆไปสาดเขาแล้วเขาไม่พอใจเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะไปฟ้องร้องนะครับแล้วความผิดที่เกิดขึ้นเนี่ยเคยมีคำพิพากษาศาลฎีกาเคยตัดสินมาแล้วว่าการที่ไปสาดน้ำใส่คนอื่นเนี่ยอาจจะมองได้ว่าเข้าข่ายการทำร้ายร่างกายเลยนะครับซึ่งมีโทษจำคุกสูงถึงหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามเก้าหนึ่งเนี่ยแหละครับแล้วนอกจากนี้ถ้าหากว่าไปสาดน้ำแล้วโดนเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นโทรศัพท์อะไรอย่างนี้แล้วมันเกิดความเสียหายนี่ก็เข้าข่ายทำให้เสียทรัพย์นะครับโทษจำคุกสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทจึงเตือนละครับว่าให้เล่นน้ำอย่างมีสติไม่ไปคุกคามคนอื่นไม่ไปสาดน้ำใส่คนที่เขาไม่ประสงค์จะเล่นอันนี้จะมีความผิดตามกฎหมายนะครับโดยสำหรับความผิดมาตราสามเก้าหนึ่งผู้ใดใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจก็ที่ว่านี่แหละ โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับซึ่งคำพิพากษาศาลฎีกาก็เคยมีมาแล้วคือคำพิพากษาศาลฎีกาที่ เก้าสองสี่สี่ทับสองห้าห้าสาม ซึ่งพิพากษาทำนองว่าการสาดเหล้าใส่หน้าคนอื่นตอนนั้นนะครับเป็นเคสของการสาดเหล้าจึงมีการนำมาเทียบเคียงกันว่ามีความผิดฐานทำร้ายร่างกายหรือการสาดน้ำใส่คนอื่นเนี่ยก็เช่นทำให้ทรัพย์สินเสียหายเช่นโทรศัพท์อย่างนี้ที่ยกตัวอย่างเพราะว่าน้ำเข้าปุ๊บพังเลยแบบนี้
ค่ะ พังเลย
อันนี้ก็มีโทษเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นกรณีเนาะ บอกเตือนเอาไว้นะ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าบางคนเขาไม่ได้อยากที่จะไปเล่นน้ำแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องออกไปจริงๆ
ครับ
อย่างคนบางคนเนี่ยไม่มี ไม่ได้ขับรถยนต์ไปถ้านั่งรถยนต์ไปโอเคเข้าใจได้ว่าฉันปลอดภัย
ฮะ ไม่เปียกหรอก
เออ แต่ถ้าจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์แบบเนี้ย
<laughs> อืม
แล้วถ้าเกิดเขาจำเป็นที่จะต้องไปทำธุระแล้วเปียกเนี่ย มันก็อาจจะสร้างความเสียหายแต่ว่าในอีกมุมนึงก็อยากจะให้ทุกคนใจเย็นๆ
เออ ครับ
เพราะว่า
ใช
วันสง่กรานต์น่ะ
<laughs>
<laughs> ใจเย็นๆกันเข้าไว้เนาะ
เออแล้วมันงดเล่นมาตั้งสามปีนะนะ
เออ นะอ่ะ ว่ากันไป